อ่ะครับก็สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันกับช่องกินยังไงให้รอด
ครับ
กินแต่สากกะเบือยันเรือรบนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสแขกรับเชิญหนึ่งก็อาจารย์เต้นะครับสองจ่าโดมนะครับวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันกับช่องจ่าโดมนะถือว่าเป็นช่องใหม่
ครับ
วันนี้ก็เดินทางจากลพบุรี เดินทางจากสุรินทร์
<laughs> ดูดิ
มาเยี่ยมจ่าโดมที่ลพบุรีนะ
ดูดิครับครับ
วันนี้อะไรเนี่ย
เลิกงานแล้วก็เพจเราต้องรอดนะครับเดี๋ยวกินยังไงให้รอดก็มาพี่ชายมาทั้งทีก็จัดจุเลยครับเนี่ยอาหารสิงโตเลยนะ
จุเลย <laughs> สิงโต
ไอสัมภาษณ์ในของประธานสุราโลกนี่ว่ายังไงครับเนี่ย
ครับผมสำหรับผมแล้วคิดว่าเป็นอาหารที่แปลกใหม่
แรกใบเหรอ
ต้องลองครับ
นี่เหรอจัดเลยไหม
จัดเลยไหมนี่เรา
จัดเลยครับเชิญเชิญพี่ลมครับ
ไม่ ตามไอ้นั่นเพจเลยแบบว่า
ครับผมกินยังไง
สดๆนะครับสด
เอาสดเลย
รอดครับ
ๆแบบบอกว่าตามชื่อเพจเลยกินยังไงให้รอดเอาแบบคนตับกันเลยนะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะเราต้องนั่งหันไหม นั่งหันไหม โอ้โห ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
ครับ
ครับผม
มา
เอา
เดี๋ยว
อาจารย์เต้นั่งจัดก่อนเลยเดี๋ยวหลุดกล้องเดี๋ยวหลุดกล้อง
เอาดิ
เอาเดี๋ยวหลุดกล้อง
กล้องไงถอยไปอีกสักหน่อยนะ
ขอคำแรกเลยนะ
คำแรกเลยพี่
เอาดิ
ใหญ่ๆใหญ่ๆ
เฮ้ยอายอ่ะ
ไอ้อันนี้อะไรอายอะไร
อันนี้ตับจริง
กินยังไงให้รอดเดี๋ยวไม่รอดเดี๋ยวกลัวไม่รอดผมใช่ไหมเนี่ย
อ่ะ ครับของป๋าเลยนั่นน่ะ
โอ้โห
เป็นไงพี่
มันหวาน
หวานๆนะ
โอ้
ไหนลองแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อน
ไอ้วะ
กินยังไงให้รอดนะครับแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อน
เห็นโดมไหมเห็นไหม
ได้เหรอ
ไม่มีอะไรที่หวานที่สุดแล้ว
นานจังวะ
แบบนี้มันเป็นไง
ไงฮัลโหล รสชาติใช้ได้นะ
ได้ครับ
นี่หว่านะไป
เอา
ผมเลยพี่ผม
จาน พาเลย
เอาเลย
เอาแบบบางๆนะ
เอาบางๆหน่อยนะ
มัง
ใหญ่มันโหดเกิน
ใจหก
เอา
เนอะ
เราต้องสมชื่อเพจด้วยพี่
เรา
กินยังไงให้รอดเนาะ
ไม่จริงๆเราไม่มีน้ำขาวไงถ้ามีน้ำขาวมันได้นะ
ได้
ถ้ามีรสดูดิ แดงๆงี้เหรอ
นี่แดงๆงี้เลย
ก็ขออภัยคนที่ไม่กินด้วยเนาะ
ครับ
บางคนเขาไม่ชอบนะแต่เรามันสายหนักอยู่แล้วนะ
ครับ สายหนักเลยแล้วเรา
พูดเยอะไม่ได้หรอกเราอะไรน้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย
มา
น้อยก็น้อยเกินตัวนั้น
จ้าคุยใจเหรอคุยเยอะ
รวมเป็นละ เด็กเลย
ไงเลย
เอาแล้วไอ้พูดอย่างนี้เหมือนผมฟังน้ำรู้เรื่องนะบัดนี้เนาะ
ก็ว่า <laughs> ขอโทษ
อีสาน
เออ
อีสานได้ไม่อีสานสุรินทร์มาทางสุรินทร์นี่ไม่ได้เลยนะเนี่ย
ครับผมครับผม
นี่ครับ มันต้องใหญ่ๆอย่างนี้นะ
ขอแบบพันได้ไหม
ได้ครับ3,000 ตับนะ
เขาเรียกว่าพันกีบเหรอ
ถามเก็บพันตับครับ เนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ย
30 กีบ
โอ้บรรยากาศข้างหลังได้นะ
ครับ ภาษาสุรินทร์ว่าอะไรครับเนี่ย
ผ้าคีริ้ว
เป๋ใส่กู
อ๋อ
ใส่กู
ใส่กู้
ภาษาอีสานเขาเอิ้นเนื้อ
เนื้อ
บ้านเฮาเขาเรียกไส้กู
เสร็จกูบอกครับ
โอ้
ภาษาปากยอโอโมเชอร์ ก็บรรยากาศได้วันนี้
ได้ครับบรรยากาศนี้
ดูบรรยากาศฮะนี่คือแบบเรา เหมือนกินเหล้าอาจารย์นะ
ครับผม
เหมือนนะเหมือนเสพบรรยากาศนะที่จริงเราไม่ชอบกินสุรานะแต่เราชอบอะไรอาจารย์
ครับ ครับ ชอบบรรยากาศการร่ำสุราครับ
นั่นเห็นไหม บรรยากาศสหายสุรา คือทุกอย่างมันต้องอยู่กับบรรยากาศนะมาใครว่างๆก็เดินทางมาหาหัวหน้าเผ่ากับอาจารย์โดมด้วยแล้วกันนะที่ลพบุรี
ครับ ครับ
อยากมาทำคลิปกินด้วยกันก็มาได้
ได้ครับ
คนนี้น่าจะไม่สู้เอาหนีไปแล้วหนีไปแล้วอาจารย์เต้นี่หนีไปแล้ว
เอาแบบตัวเอาไปพันตับเดี๋ยวจะปาดให้ยาวๆครับ
เดี๋ยวขอแบบเพียวๆก่อนแล้วกัน
ครับ
นะจัดเลยนะ เดี๋ยวว่ากันเด้อ FC
ทำไมเราต้องหนี
ขาดน้ำปลาอาจารย์เต้บอกขาดน้ำปลาครับนะโอ
ใช่ใช่ใช่ผมบอกแล้ว
้
เสียงดังขึ้นเลยอาจารย์โดม
ครับ
แต่ว่าผมบอกเป็นภาษาเขมร
สำหรับผมก็ เรียนรู้เพจใหม่ครั้งแรกก็ขอบคุณพี่ชายแล้วกันนะครับที่ว่ามาแนะนำการทำเพจแล้วก็
อ่าฮะ
จะรังสรรค์ เมนูแล้วก็คลิป ใหม่ๆนะครับ ให้กับทาง บ้านได้รับชม ครับก็ฝาก
บันเทิงบันเทิง
ครับก็ฝากติดตาม ช่องกินยังไงให้รอดนะครับแล้วก็
อ่าฮะฝาก FC หัวหน้าเผ่าเล่าทุกเรื่องติดตามน้องโดมด้วยกันบอกเลยครับครบเครื่องเรื่องการสแต็กนะนี่
ครับ
สุดยอด เชื่อหัวหน้าเผ่าไม่มีผิดหวังเอาเหอะนะแหม
ครบเครื่องเรื่องการสแต็ก
ครับ เป็นไงครับก็ดีแล้วนะ
ถ้าได้ผักเตาในจานนะสุดยอดเลย
ผักอะไรครับผักเดา
สะเดา
สะเดาอ๋อต้องขมๆนะนะ ได้ วันนี้เลิกงานมาแล้วก็มาจัดเลยครับวันนี้
โอ้โหแบบดูดิดูแบบโอ้โหเลือดติดไม้ติดมือนะ
ต้องกินแบบ หนักๆใหญ่ๆครับเนี่ย
ต้องเดาไว้ก่อนนะ ถ้ามีน้ำขาวน่าจะดีนะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับเนาะ
อยากจะทั้งหมดเลยนะเนี่ย ถ้าไม่เกรงใจ FC จัดให้หมดเลยเนี่ย ถ้าไม่เกรงใจคนกินด้วยนะ
คำเดียวหมดแล้ว
เนาะ
ครับ
จานโดมกินกิ้งกือเป็นไหม
กิ้งกือครับเป็นกินได้ครับกินได้กินได้
กิ้งกือกินได้ไหม แล้วตุ๊กแกอ่ะ
ตุ๊กแกนี่โอ้โหของมักเลยดิ
ของมักเลย
ของมักเลยตุ๊กแกเนี่ย
หมายถึงว่าอาจารย์โดมเนี่ยตุ๊กแกกิ้งกือไส้เดือนนี่อัดหมดเลย
โอ้ได้
ทุกอย่างที่ขวางหน้า
ทุกอย่างครับกินให้รอด
โอ้โห คือสัตว์ปีกสัตว์น้ำยกเว้นเครื่องบินกับรถถัง <laughs> เอาโอ้หัวหน้าเผ่าพูดเยอะเว้ย เขาไม่ธรรมดานะคนนี้เขาไม่ธรรมดานะ โอ้โหสุดยอด
สุดยอดทั้งปลายไม้เลยเลยบอส
เขาขึ้นแบบทหารเลยเนาะวันนี้เนาะดูเดือดมาก
ครับกินในภูมิประเทศเลยเราเนี้ย
มันต้องแบบ ใหญ่ๆอ่ะ โอ้รถผ่านไปผ่านมาก็ดูอะไรกันเนี่ยโอ้ ชนกัน
เอา
นะ
เอา
อ่ะ
ผมขอชนในตัวนี้แล้วกัน
หนึ่งสอง
อ่ะ
โบ๊ะ
เอา
โอเค
ผมชิ้นใหญ่กว่าเขาแน่
นี่นะครับตอนใหญ่ๆไปเลยผม
รสชาติมันได้
ถ้าอีสานบ้านคอยว่ากินโปม
คุณปม
กินโปมคำใหญ่ๆโปม
พูดเยอะไม่ได้กินไม่ทันเขา
พูดเยอะกินด้วยทำเขา
กินผักด้วย ไม่ต้องเมื่อยแห้งกับพวกเขาเนาะ เมื่อยเลย
ไม่เลยครับ
จริงๆนะ จริงไม่มีเก้าอี้นั่งนะคือเราแบบเน้นบรรยากาศก่อนนะ โอ้โหดูโอ้โหดูลงดูเลือดเนี่ย
เจอหัวหน้าเผ่าครั้งแรกได้ประทับใจเลยครับนี้
เนาะ เจอหัวหน้าเผ่าในทีวี
ครับเจอ
เจอตามรายการ
ตามรายการ ตอนนี้ไม่เจอตัวจริงแล้ว
แล้วหัวหน้าเผ่าเบิร์ดไหม
ครับเบิร์ดเลยครับเบิร์ด
เบิร์ดบ้าๆมองกันธรรมดานะ
อืม
โอ้ยอาจารย์ตียอมแพ้
ยอม อีกชิ้นหนึ่งชิ้น
เอา
เอาขอคำสุดท้ายก่อนเนาะ
เดี๋ยวว่าผมไม่กิน
ครับ
สุดท้ายแบบหนักๆเลยเนาะ จานใส่ตามมา
เอาตับ
ครับเนาะ อาจารย์ดมพันมา
ไปอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตพันให้กันนะครับนะ
เอาเขาพันกันแบบเขาพันใช่ไหม
เอาพัน
อันนี้
เลย
เขาพันใช่ไหมอาจารย์
ครับ
โอ้ย
เป็นพื้นที่กินที่ปวดขามากเลยเนี่ย
เหมือน เป็นกินการกินอร่อยแล้วแม่งโคตรเมื่อยจะบอกให้
กิน
ทั้งอร่อยทั้งเมื่อย
เหมือนกินแล้วถูกทำโทษยังไงก็ไม่รู้เนี่ยแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
มันเหมือนโดนทำโทษเลย
เหมือนนั่งญี่ปุ่นยังไงก็ไม่รู้
มันสไตล์เดียวกันเลย ว่าหัวปักพื้นกินดีกว่าไหมบ้างเนี่ย เดี๋ยว คำสุดท้ายนะก่อนที่จะเดินทางกลับแบบ จัดหนักเลย
เอาพันไหมพัน
อ่ะ
ตรงไหนครับเนี่ย
นะพันนะ อย่างนี้เหรอจานนี้เหรอ
ใช่ครับ
ได้แล้วครับ
พันเนื้อพันเนี้ยนะ
ได้แล้วครับ นั่นแหละครับพันเลย เอาครับจัด
ขอก่อนนะ
ครับ
จะว่ากันเด้อครับ FC
ใหญ่ๆเลยครับใหญ่ๆใหญ่ๆเลยตอนนี้คำโป่มๆไหมครับนะ อย่างมันของแท้ครับของแท้นะ
อ้าว
เคี้ยวไม่ขาด
เนาะนะ
ลาท่านผู้ชมไปไหม
แล้วก็
นะ
โอ้ นะ จานเพิ่ง โอเคทุกคน นะวันนี้ก็ถือว่า เปิดคลิปวันแรกซอยจุ
ครับ
ฉลอง 20,000 Subscriber
ครับ
ช่องกินยังไงให้รอดส่งมอบช่องให้กับอาจารย์โดม
ครับ
ก็ฝาก FC หัวหน้าเผ่าเล่าทุกเรื่องติดตามอาจารย์โดม
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไอ้ทรายขนาดนะครับด้วยว่าที่มีความอนุเคราะห์นะครับ ว่าให้น้องได้เฮ็ดเพจต่อนะครับ
ครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันในคลิป EP ต่อไปนะหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถูกใจก็กดแชร์แต่ที่แน่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คน D2B ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเบื้องหลังเบื้องหลังกินไปเบื้องหลังวะเบื้องหลังกินอย่างนี้เลยอ่ะ อันนี้ขอคลิปทางนี้บ้าง ฮะคุณถ่ายเลยถ่ายอย่างนี้
เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ อาจจะได้ไอ้นี่เขาไม่เห็น
อันนี้ของเราอันนี้เรากินธรรมดา
ครับธรรมดา
เดี๋ยวพี่ตัดให้เด้อเดี๋ยวพี่ตัดให้เอง
อะไร ครับครับครับ
คุณถ่ายเนี่ยถ่ายวีล็อกอ่ะ
มันกินคำใหญ่โพด อันเละอันนี้
เนี่ยต้องทำค่อยๆทำ
ครับ
พี่ตัดเทปอยู่แล้ว
เชื่อมือแล้วครับ
ต้องซอยขนาดนี้
ครับ
ตัวเอง อันนี้เลย